หินเจียร4นิ้วเฮ้ยแค่600กว่าๆมันใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปลองให้ดู เวลาเราโหลดงานหนักเนี่ยมันจะตัด เนี่ยถึงได้ต้องมาลองให้ดูไงว่ามันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วตัวมันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าแบตเตอรี่ที่เขาแถมให้มาเนี่ยมันเล็กเกินไปไปเอาแบตเตอรี่ช่างของแคลดี้หรือว่ามาซารุก็ได้นะลองมาใส่ดู เนี่ยทุกคน run กันไปยาวๆเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะเฮ้ยตัวเครื่องเขาดีใช้ได้เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยมันเล็กเกินไปพอลองแกะดูแบตเตอรี่ข้างในคือแบตเขาก็จะเป็นแบบ5เซลล์แบบนี้18650นะแต่ว่าเซลล์ของแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะจุไฟได้น้อยเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะใช้งานได้แป๊บเดียวดังนั้นถ้าใครจะสั่งเนี่ยไอ้แบตตัวเนี้ยมันจะเป็นแบตรุ่น 199V ถ้าจะสั่งจริงๆนะให้เลือกเป็น 299V ก็จะใช้งานได้อึดและทนกว่านี้แนะนำครับเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านจริงไหมมาพวกนี้มันต้องแกะให้ดูภายในนะมันไว้ใจไม่ได้ของพวกนี้นะ อ่ะโอ้โหเฮ้ยนี่เป็นทุ่นเลยเห็นไหมไร้แปรงถ่านจุดหนึ่งแล้วนะแล้วดูข้างในนี้เป็นทองแดงเลยนะเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ไก่กาอันนี้เป็น brushless แท้แน่นอนครับไม่ได้จกตานะผมว่าแบรนด์นี้เขาทำมาก็ค่อนข้างใช้ได้แล้วนะ speed ที่1 speed ที่2 speed ที่3โอ้โหปรับได้3 speed เลยนะใครอยากได้นะให้พิจารณาแบตเตอรี่ตามที่ผมแนะนำไว้ไปกดเลือกเอาในตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับสุดยอด